สวัสดีครับพบกับดวง หนึ่ง นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ชาววันอังคารวันอังคารจะเป็นยังไงบ้างในสัปดาห์นี้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ไม่ว่าจังหวัดต่างๆที่เป็นผู้ประสบภัยภาวะน้ำท่วมหรือต้องเฝ้าระวังนะครับ ช่วงฝนตกในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่าน อยู่รอดปลอดภัยทุกอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านด้วยเช่นกัน เรามาดูว่าไพ่เป็นแนวทางว่าดวงสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับชาววันอังคารดูสิ ชาววันอังคารนะครับ สัปดาห์นี้ มีเรื่องคิดไม่ตกเครียดกังวลใจอึดอัดใจหนักใจมากๆใช้คำนี้ระวังนะสำหรับบางท่านโรคหัวใจความเครียด หลอดเลือดหรือความดันถ้าความรักให้ระวังปัญหารักซ้อนซ้อนชู้รักสามเศร้ามีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้แต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะมีเงินมาก็จะเอาตลอดในช่วงช่วงนี้เช่นกันแต่คุณเป็นคนฉลาดมีความสาความสามารถนะครับทำอะไรได้ค่อนข้างดีในสัปดาห์นี้ต้องทำไปเลยนะแล้วก็ดีเยี่ยมด้วยแล้วไพ่อะ The Hierophant ไพ่พระสังฆราชเหมือนปงในเรื่องบางเรื่องนะแล้วไพ่ใบนี้ยังพูดถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะครับไม่ต้องกังวลใจนะ